สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวกิ่งตะวัน Kitchen กันอีกแล้วนะคะ เราได้สตอเพิ่งเก็บสดๆเลย วันนี้เราจะขอแนะนำเป็นเมนูสตอผัดกะปิค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเตรียมส่วนผสมสำหรับพร้อมผัดกันนะคะ เราดูสตอก่อนว่าสตอเราเม็ดแก่เม็ดอ่อนนะคะ แล้วก็เม็ดเล็กหรือใหญ่มากแค่ไหน ถ้าเม็ดเล็กมากเราก็ไม่จำเป็นต้องผ่าครึ่งนะคะ ใช้ได้เต็มเม็ดเลยค่ะ แต่ถ้าใหญ่ก็ผ่าครึ่งค่ะ ต่อด้วยโขลกกระเทียมค่ะ กระเทียมเราจะใช้มากใช้น้อยตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ อย่างจานนี้ก็ใช้ประมาณ สิบถึงสิบสอง กลีบขึ้นไปค่ะ ต่อด้วยใส่พริกขี้หนูลงไปโขลกค่ะ แต่ถ้าทำให้เด็กทานไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ เพราะเด็กๆที่บ้านชอบทานกันค่ะเมนูนี้ เราใส่กะปิลงไปโขลกให้เข้ากันได้เลยค่ะ และอีกแบบหนึ่งจะใช้หอมแดงลงไปโขลกพร้อมกับกระเทียมกับพริกและกะปินะคะ แต่ในสูตรนี้เราไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะเราใช้หอมใหญ่แทนความหอมในการผัดแล้วค่ะปรุงรสด้วยรสดี ซอสหอย และน้ำตาลค่ะ แบบผัดแบบนี้นะคะ จะใส่ซอสหอยค่ะ แต่ถ้าเป็นผัดแบบใช้พริกแกงนะคะ เขาจะไม่ค่อยใส่ซอสหอยกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใช้มะนาวซีกเล็กๆ บีบใส่ลงไปเลยค่ะ จะช่วยทำให้รสชาติสตอผัดกะปิของเราดีขึ้นมากนะคะ ผัดต่อเล็กน้อย เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องครัวกิ่งตะวัน Kitchen ให้ถึงพันซับด้วยนะคะ